Glamorous News.
สนับสนุนโดย Beauty James Fisher and Paykel.
Glamorous Life.
ครับท่านผู้ชมครับกลับมาสู่ในช่วงสุดท้ายของ Glamorous News ที่สุดชีวิตคนดังนะครับตอนนี้เรากำลังจะต้องพูดคุยกับหม่อมไฉไลต่อในเรื่องราวของช่วงสำคัญที่สุดในตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ความภาคภูมิใจมีมากมายของทุกคนนะครับแต่สำหรับหม่อมไฉไลคืออะไรครับ
จะถามถึงว่าความอดทนของเราความภาคภูมิใจนะคะอดทนแล้วก็สามารถที่จะฟันฝ่าอะไรได้เยอะแยะเลยเนี่ย
อืม
ต้องเป็นคุณพ่อ
ครับผม
เพราะคุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนที่สอนหม่อมตั้งแต่เด็ก
อืม
สอนให้เราเนี่ยมีความอดทน เขาจะสอนแบบว่าให้เราคิด
อืม ครับ
เราถึงได้นำความอดทนตรงนั้นเนี่ยมาฟันฝ่าอุปสรรคจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ได้
อืม
คุณพ่อเป็นคนสอนความอดทน
ครับผม
ค่ะ
แล้วความรู้สึกตรงนี้นะครับก็จะ สานต่อมาถึงเรื่องราวของไอดอลนะครับไอดอลต้นแบบก็คือคนที่เราเป็นต้นแบบหลายๆอย่างก็คงเขาจะต้องมีมากมาย
ค่ะหลายๆอย่าง ค่ะมีหลายอย่างอย่างคุณพ่อเนี่ยสอนความอดทนความอดกลั้นการรอ
ครับ
เพราะคุณพ่อจะเป็นคนสอนว่าไปหาใครรอคือมันจึงมันก็เลยมันได้การปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเพราะพ่อเนี่ยสอนมา
อืม ครับ ครับ
และพอมาถึงถามว่าความสวยงามหรือการมาออกแบบเครื่องประดับอะไรที่พลิกผันจากตัวเองชอบแล้วทำไมถึงได้มาเปิดร้านได้อันนี้ต้องพระองค์ใหญ่
อือฮึ ครับ ครับ อืมครับผม
เพราะว่าเสด็จท่านเนี่ยเป็นคนสอนเพราะว่าท่านสอนแบบว่าเป็นครูสอนแบบว่าไม่เหมือนกับเรารู้สึกว่าท่านเป็นครู
อืม
ท่านจะพาไปตำร้านของเก่าแล้วท่านก็จะรับสั่งคุย
อื ม คุย
แล้วเราก็
เราก็
เหมือนกับเป็น
ลักจำไปด้วย
รับจำเหมือนกับเป็นนักเรียนแล้วก็คอยฟังว่าเขาพูดอะไร
อืมครับผม อื ม
อะไรมันสวยศิลปะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็นเหมือนกับเราศึกษาไปในตัว
ครับ ครับผมโอ้นี่ก็ศิลปะเหมือนกันนะเห็นไหมของเก่า
ของเก่า
วังละโวอัศวินการละคร
อัศวิน พวกนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อของของไทยหนังของเสด็จพระองค์ใหญ่ที่ท่านเลิกแล้วแล้วก็
นะครับ ครับผม แล้วมีต้นแบบอะไรอีกบ้างครับเอ่อความขยันหมั่นเพียรอะไรมีไหมครับ
ความเช่นว่าความอดทนความขยันอันนี้คุณพ่อล่ะนะ
ครับครับ
ถ้าความสวยงามศิลปะหรือออกแบบบ้านออกแบบดูสินค้าดูของก็ต้องเสด็จพระองค์ใหญ่
ธงชัยใหญ่ครับผม
อันนี้ท่านจะมาพร้อมรวมทั้งต้นไม้เพราะเสด็จเนี่ยชอบต้นไม้
อืม ครับ
ชอบศิลปะชอบการออกแบบบ้านอย่างเช่นออกแบบบ้านเนี่ยหม่อมจะได้จากเสด็จ
อืม ครับผม
เพราะว่าเสด็จท่านเนี่ยตอนที่ท่านออกแบบให้หม่อมเนี่ยออกแบบบ้านนะ
ครับ
ท่านก็จะพูดไปว่าฉันชอบแบบนี้แบบนี้แล้วก็ท่านก็ขีดขีดล่างๆนิดๆหน่อยๆหม่อมก็สเก็ตสเก็ตเสร็จก็หม่อมเป็นช่างตัดเสื้อ
อืม เขียน ครับ อืม ครับผม
หม่อมก็ตัดหุ่นขึ้นมา
อ๋อ
ทำหุ่นบ้านเลยนะแต่อายุสิบห้าสิบหกเนี่ยทำหุ่นบ้าน
ครับครับผม อ๋อครับผม
แล้วก็ทำให้ท่านดูว่าอย่างนี้หรือเปล่ามาตราส่วนแบบนี้ไหม
ครับ ครับ
ท่านก็เห็นว่าเอ๊ะนี่มีแวว
อืม
รู้สึกว่าไปด้วยกัน
ครับครับ
คุยกันรู้เรื่องท่านก็ไปซื้อพวกสเกลมาให้ค่ะอันนี้คือว่าท่านก็เหมือนกับเธอเขียนอย่างนี้นะเราก็วัดไปวัดมาเขาหลังพอเขาส่งแบบมาเราก็อ่านได้
ครับ ครับผม ครับผม
อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่ได้มาจากเสด็จจะถามว่า เอ่อ ความที่สุดของชีวิตเนี่ยหลายอย่างอย่างเช่นที่สุดเลยได้มีโอกาสเนี่ยอันนี้ก็เป็นความประทับใจของครอบครัวกับลูกๆก็ได้มีส่วนเข้าไปช่วยในวัง
ครับ ครับครับ ครับ ครับ อืมครับผม
ทำ ทำงานเช่นว่าจัดงานครบรอบสองร้อยปี
อืมครับผมอันนี้ก็เป็นงานอีเวนต์อะไรต่างๆที่เราเข้าเข้าไปช่วย
ค่ะ เป็น พิพิธภัณฑ์ของพระที่นั่งวิมานเมฆที่สมัยก่อนที่เขายังไม่ได้เปิด
อ๋อ ครับผมอันนี้ก็เป็นภาพภูมิใจ
อันนี้ก็เป็นอ่าอันนี้ก็เรียกว่าตอนที่เข้าไปตามเสด็จพระองค์ใหญ่
ครับ
แล้วก็ได้ไปเฝ้าพระนางเจ้าพระนางเจ้าสมเด็จพระนางเจ้า
อืม ครับผม
ในวังก็ไปเจอเฝ้าท่านทุกทุกวัน
อืมครับผม
เป็นเวลาหลายหลายเดือน
ครับผมก็ทำให้งานสำเร็จได้ด้วย
ก็ไป หาแล้วก็ไปช่วยกันล้างของอะไรพวกนี้เป็นอะไรที่ทำให้หม่อมเนี่ยมีโอกาสได้ไปเห็นของ
อืมครับผม อืมพึ่งบารมีแล้วเขาเรียกว่าชื่นชมบารมี
ของเรียกว่า เออเช่นว่าของของเก่า
อืม
มันทำให้เราเนี่ยมีความเหมือนกับเราไปศึกษาเข้าไปอีกขั้นหนึ่งเพิ่มเติมโดยการที่ไปเห็นของที่แบบโอ้โหยังจำติดตา
อ๋ออีกเพิ่มเติมครับผม ครับ อืม
กำไลแบบ
ครับ
เป็นเขี้ยวหมูป่านะ
ไม่เคยเห็นมาก่อนอ๋อ
แล้วก็ออกแบบมันสวยจนกระทั่งทุกวันนี้นะยังจินตนาการอันนั้นมันยังอยู่ในสมองเลยนะ
ครับ อืม
แต่บอกถ้าวันหนึ่งเราไปเจอไอ้เขี้ยวหมูป่าพันรอบมือได้นะแล้วเราจะทำแบบนี้ขึ้นมาแล้วเอามาโชว์ไว้ที่ร้านไฉไล <laughs> แล้วพยายามนะ
ครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าปีหน้า
พยายามหาเขี้ยวหมูแต่เขาบอกไอ้เขี้ยวหมูเนี่ยมันมันจะชนกันมันยาก
ครับครับผม
อันนี้มันเป็นหมูพิเศษ
อ๋อครับผม
หมูมันก็เวนแค่หน่อยเดียวมันไม่ถึงกับกลม ก็ยังบอกเอ้ยถ้าเกิดเมียนั้นน่าจะทำออกมาอันนี้ก็คือความภาคภูมิใจที่ได้ไปเฝ้าแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพอเราทำงานเสร็จถวายท่านเรียบร้อยท่านก็พระราชทานเหรียญ
อืม ครับผม ครับ
เอามาให้เป็นขอเอาไว้ให้เป็นลูกก็เป็นเหมือนกับไว้ในครอบครัว
ให้ ที่ระลึก อืม ครับ
อันนี้ก็คือความภูมิใจมากค่ะ
ภาคภูมิใจครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราอยากจะให้คนไทย ได้มีความสุขเหมือนหม่อมไฉไลยุคลอยุธยานั่นก็คือพรแหละ <laughs> อยากให้หม่อมอวยพรปีใหม่ให้กับคนไทยทุกคนหน่อยนะครับว่าอยากให้คนไทยเป็นอย่างไรครับเชิญครับ
ค่ะหม่อมก็อยากจะอวยพรปีใหม่เนี่ยนะคะคือขอให้ทุกท่านที่เราฟันฝ่าทุกเอ่อ
ทั้ง
ทำให้เราเป็นเราเพิ่งฟันฝ่าเรื่องที่มันแย่ที่สุดบางคนบอกแย่ที่สุดในชีวิตไม่เคยเจอเลยแบบนี้
อือฮึ
อะไรแบบนี้เลยในชีวิตเพิ่งจะเจอเป็นครั้งแรกแล้วก็เกิดการท้อนะคะหม่อมบอกได้ตรงๆเลยนะคะ อย่าท้อค่ะคือคนเราเนี่ยนะคะจะต้องมีความอดทน จะถามว่าอดทนนี้นี่นะคะจะไปเอา จิตใจอีกคนมาอดทนแทนตัวเราก็ไม่ได้นะคะเราต้องสร้างความอดทนและความเข้มแข็งขึ้นมาจากในตัวของเรานะคะแล้วเราจะสามารถฟันฝ่าอะไรก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้เราจะสำเร็จ นะคะต้องตั้งใจ อย่าท้อถอยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็ต้องมีความรู้สึกดีๆร่วมกันแล้วนะครับขอให้มีกำลังใจทุกคนด้วยวันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณนะครับหม่อมไฉไลยุคลณอยุธยาที่เป็นเจ้าของคุ้มไฉไลนะครับซึ่งและก็มีธุรกิจมากมายหลายอย่างนะครับแล้วก็เตรียมไปพารากอนปีหน้าหม่อมจะอยู่พารากอนตลอด
ค่ะ ค่ะ ปีหน้ายังอยู่พารากอน
<laughs> กับร้านทองไฉไล
ค่ะร้านไฉไลค่ะ
นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับต้องขอขอบคุณหม่อมด้วยนะครับวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ